สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ Nissan Almera ใหม่นะครับก็ตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่พอสมควรเลยนะครับ Nissan Almera พันเทอร์โบของเรานะครับ ทำมาสี่เกรดรุ่นนะครับตัว E อยู่ที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ขยับมาก็เป็นตัว อี แอล ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ขยับมาอีกเกรดหนึ่งก็เป็นตัว V นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดที่เรารีวิววันนี้ก็อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะได้ตัวใหม่แล้วท็อปสุดเลยนะครับมาพร้อมกับ โลโก้นิสสันใหม่ด้วยนะครับนิสสันคลิกมีอิจฉานะครับได้โลโก้ใหม่และกระจังหน้าใหม่นะฮะตัวนี้ก็มาพร้อมกับสีใหม่ก็คือสีเทานมนั่นเองนะครับ Grey Sky Pearl นะฮะตัดสีส้มออกไปแล้วนะครับผมเลยใส่สีส้มมาแทนนะฮะชดชดเชยสีนิสสันอเมร่าเองเราหล่ออย่างนี้เลย นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องพันเทอร์โบนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแรงม้าแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนิวตันเมตรนะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบ V-Motion Grille นั่นเองก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ที่จะเป็น กระจังสีดำแล้วก็จะมีตัดคิ้วโครเมียมให้ความหรูหรานั่นเองนะฮะด้านหน้าก็จะมีเรดาร์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกล้องที่ทำงานร่วมกันทำให้ ระบบของเขานั้นเสถียรมากขึ้นนั่นเองนะครับมีไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ส่วนมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างของเขาก็จะมาพร้อมกับล้อขอบสิบห้านั่นเองนะครับนิสสันให้ล้ออลลอยขอบสิบห้า สำหรับ ทุกรุ่นยกเว้นตัวเริ่มต้นนะครับที่จะเป็นขอบสิบห้าเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นล้อกระทะแล้วก็จะมีฝาครอบให้นะครับหน้ายางของเขาอยู่ที่หนึ่งห้า หนึ่งเก้าห้า หกห้าแล้วก็ขอบสิบห้านั่นเองนะครับ แก้มดำ หูช้างสีดำแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้หลังคาดำนะครับจะต้องซื้อในตัว วี แอล เท่านั้นนะครับก็จะเพิ่มอยู่ที่แล้วแต่สีนะฮะเพิ่ม หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับทำมาในรุ่นสีเทาดำสีเทานมแล้วก็สีขาวนะฮะ ก็จะได้หลังคาดำแบบนี้นั่นเองนะครับถือว่าทนทานมากๆเลยนะครับส่วนด้านท้ายของเราก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ สวยงามนะฮะ แล้วก็นี่เลยโลโก้ใหม่ของเรานะครับ หล่อมากๆนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้คือ ด้านท้ายของเรา ถือว่ากว้างขวางนะครับวางกระเป๋าได้สบายๆเลยแล้วก็จะมีชุดปะ ลมยางฉุกเฉินมาให้นะครับสำหรับตัว E แล้วก็ตัว อี แอล ก็จะเป็น ล้อ อะไหล่สำรองนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีงบน้อยแล้วก็จะซื้อรถสักคันหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์คือเป็นรถครอบครัวได้ใช้ทั้งบ้านได้ อเมร่ามาแล้วครับทำไมผมบอกว่าสามารถเป็นรถคันเดียวของครอบครัวได้ มาดูแถวสองนะฮะ คือ แถวสองของเขาอ่ะถือว่ากว้างมากนะครับ ก็คือผม ลองดูที่หัวนะครับ Legroom headroom ครับ ดูหัวเข่า หัวเข่าเหลือๆ แล้วก็เบาะเขาก็ไม่ได้ชันมากด้วยนะครับ ถือว่านั่งสบาย หัวก็เหลือด้วยนะครับ ถือว่าแบบนั่งได้สบายเลยครับสำหรับหน้าจอ ที เอฟ ที ของ Nissan นะครับ ให้มาอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ รองรับคำสั่งทั้งหมดเลย แล้วก็จะมาพร้อมกับ กล้องมองรอบคันด้วยนะครับ สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ เบรกมือก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ มี Push Start มี Auto Start Stop ให้นะครับพวงมาลัยเก๋มากครับ มาพร้อมกับโลโก้นิสสันใหม่นั่นเอง แล้วก็เพิ่ม Cruise Control เข้ามาแล้วนะครับ มี Cruise Control ให้อยู่ด้านนี้ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับพวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับ เบาะได้เบาะหนังสังเคราะห์นะครับ มีบุนุ่มเข้ามานะครับ มี soft touch เข้ามาเพิ่มเติมให้เรานะฮะ แล้วก็เพิ่ม Wireless Charger มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้มี Wireless Charger ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีปุ่ม เอส โอ เอส เข้ามาด้วย ปุ่มนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อหรือโทรหา call center เรียกว่ามีผู้ที่คอยประสานงานให้กับเราด้วยแต่ที่สมมติว่าท่านใดมี โรคประจำตัวนะครับ ไม่ไหวแล้วสามารถกดปุ่มนี้คุยกับ call center ได้เลยนะครับ call center ประสานงานกับโรงพยาบาล หรือประสานงานกับศูนย์ของนิสสัน แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่วิ่งมาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับ ผมถือว่าดีมากเลย เพราะว่าเขาสามารถจับ จี พี เอส รถได้ว่ารถเราอยู่ที่ไหนนะฮะ แล้วก็รถคันนี้มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Nissan ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย คือใน Toyota เราจะเห็น T-Connect ที่ทำงานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ Nissan ก็มาแล้วครับ เรียกว่า Nissan Connect นั่นเองนะเราสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ จะดูสถานะได้ว่าน้ำมันที่เหลือเนี่ยวิ่งได้อีก สี่สิบเก้า กิโลเมตรนะฮะ สถานะ ของรถเป็นยังไงบ้าง เราสามารถรับรู้จากตรงนี้เลย ระยะทางวิ่งไปเท่าไหร่ แล้วก็เราจะเข้าเช็คระยะที่กิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ จะแจ้งเตือนในนี้คุณผู้หญิงถือว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ ใช้ได้เลยนะฮะ เราสามารถสั่งการควบคุมระยะไกลได้นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบไร้ขอบเลยนะครับ ให้ความ หรูหราเพิ่มเข้ามานะครับ มีกล้องที่คอยจับแจ้งเตือนให้เราเวลาที่เราจะออกนอกเลนด้วยนะครับ ถือว่า ออปชั่นครบครัน มีแอร์แบ็กมาให้ หก ลูกด้วยกันนะครับ เบาะที่เรานั่งอยู่นะครับ ก็จะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนเราเรียกว่าคูเล่มูทูเล่นั่นเองนะครับนิสสัน ให้มาแล้วนะครับ เรานั่งแป๊บเดียวก็เขาจะไม่ร้อนนะครับ ด้วย คุณสมบัติที่สะท้อนความร้อนออกนั่นเองนะฮะ ผมจะสั่งการรถให้ดูนะฮะ ตอนนี้เราก็จะโชว์สถานะของรถ test drive ของเราอยู่นะฮะ เราสามารถสั่งการเขาได้นะครับเบื้องต้นก็จะเห็นว่าระยะทางของเขาเหลือ อยู่ประมาณกี่กิโลนะฮะ สมมติว่ารถจอดอยู่แล้วเราจะมาขึ้นรถเราสามารถสั่งการเขาได้ ให้เขาสามารถสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับเพียงแค่กดสตาร์ทแล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะฮะ แล้วก็รอรถจะรอรับคำสั่งของเราอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้เราก็สตาร์ทแล้วนะฮะสถานะรถก็ยังล็อกอยู่นะครับปลอดภัยแต่ว่าในแอปพลิเคชันก็จะโชว์ให้เราเห็นนะครับว่า รถจะสตาร์ทสิบนาทีนับถอยหลังนะครับถ้าเราไม่ขึ้นรถภายในสิบนาทีเราก็จะทำการดับไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมสั่งให้เขาดับก่อน สั่งให้ดับรถก่อนนะครับ รถจะสามารถสั่งการจากรีโมทเนี่ยให้สตาร์ทหรือ ดับเนี่ยได้อยู่สองครั้งนะครับถ้าเกิดจากนั้นแล้วนะฮะจะต้องสั่งการผ่านรีโมทนะครับเพื่อ ความปลอดภัยของรถนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะสั่งเขาปลดล็อกดูนะครับ ลองดูที่ตัวรถ อ่านี่รถก็จะปลดล็อกแล้วนะฮะเราสั่งให้เขาล็อกนะฮะ ไม่มีกุญแจทิ้งไว้ข้างใน ใช่ไหมเขาก็จะย้ำเรานะครับถ้าเราจะสั่งล็อกรถนะฮะเพื่อป้องกันการลืมกุญแจนั่นเองนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยโดยเฉพาะฟังก์ชันที่เราสั่งให้เขาสตาร์ทเพื่อที่จะเปิดแอร์นะฮะ แดดร้อนๆอุณหภูมิ สี่สิบ ห้าสิบ ก็สบายเลยนะครับ สะดวกมากนะครับ แค่นี้นะครับก็แนะนำการใช้งานเบื้องต้น ที่สำคัญคือเขาสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่าสถานะรถอยู่ที่ไหนนะครับเราเช็คได้เลยว่ารถของเราจอดอยู่ที่ไหนนั่นเองนะฮะ นี่ สามารถนำทางไปหารถได้นะครับ อารมณ์เหมือนกับมี จี พี เอส ในตัวนั่นเองนะครับแล้วก็จะโชว์สถานะต่างๆรถสตาร์ทหรือรถดับอยู่รถเกินความเร็วที่กำหนดไว้หรือเปล่าใครขับเร็วหรือขับช้าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรถ้าขับเร็วอย่างเงี้ยเราก็สบายใจได้ ว่า อย่างลูกหลานใช้อยู่เนี่ย เป็นไงบ้างขับเร็วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอืมประมาณนี้ครับ นอกเหนือจากอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมีรีโมทนะครับที่จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับที่สำคัญคือเขาสามารถสั่งการผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับนอกจากแอปพลิเคชันของเราก็สามารถกดแช่ไว้เพื่อที่จะสตาร์ทรถได้นั่นเองนะฮะ สั่งการผ่านรีโมทนะครับเมื่อกี้สั่งสตาร์ทรถสตาร์ทเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารถยังอยู่ในสถานะล็อกอยู่นะครับจนกว่าเราจะไปปลดล็อกรถเพื่อขึ้นรถนะฮะ แล้วก็สามารถสั่งดับได้ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัว Nissan Almera พัน Turbo นะครับเป็นตัวใหม่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่ สำหรับท่านที่ชอบของแต่งแท้จากโรงงานเลยนะฮะ เราก็นำเสนอชุดนี้ครับเราเรียกว่า Ignite นั่นเองครับ Ignite ก็จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะครับซึ่งจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วก็จะตัดด้วยกับดำเงานะฮะส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ต สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันครับ ตัดด้วยดำเงาเหมือนกันนะครับมีทั้งข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังด้วยนะฮะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นชุด ท่อคู่อย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบไม่ชอบนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะตัดประดับเงา แล้วก็ตกแต่งด้วยท่อคู่แบบนี้นะฮะ ตัวชุด Ignite แล้วก็จะมีสปอยเลอร์นะฮะ นี่จะเป็นดำเงา ผมว่าสปอยเลอร์นี่ถือว่าเข้ากับรถเขาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ชุดนี้ราคาสปอยเลอร์ตัวเนี้ยเราเรียกว่า Dark Tail นะฮะ Dark Tail ก็จะเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับ แพ็กเกจของชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็น warranty สามปี หนึ่งแสนกิโลเลยนะฮะของได้ของแท้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วเราก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Iconic Package นะครับ Iconic Package อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ Iconic Package นะครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นได้กระจังหน้าสีดำแบบนี้ ก็จะเป็นดำดำเงาหมดเลยนะฮะซึ่งถ้าเป็นตัว วี แอล เหมือนที่เรารีวิวสักครู่นะครับ ก็จะมี แถบโครเมียมใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นแบบสีดำแบบนี้เลย ผมว่ามันก็ออกอืมสวยดีนะ สปอร์ตดี นะฮะโลโก้เท่มากๆแล้วก็จะมี ชุดนี้ครับ จะมีชายบันไดสแตนเลสให้ด้วยนะครับ สี่ด้านเลยนะฮะได้ของแท้ คือชิ้นงานแบบนี้ครับ จริงๆแล้วผมจะแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นของแท้จะดีกว่า เพราะว่าใช้ไปแล้วอ่ะมันจะทำให้ ไม่เป็นสนิมง่าย และที่สำคัญคือตอนออกจากศูนย์น่ะมันจะมีสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ แนะนำให้ลอกออกนะครับ ถ้าทิ้งไปนานๆเป็นปีเลยเนี่ยมันมันค่อนข้างจะยึดแล้วก็ จะทำให้ไม่สวยเลยนะฮะ อันนี้แนะนำเลย แล้วก็จะได้แป้นเบรกแบบสปอร์ตด้วยนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจของเขานะ ก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็จะได้พรมปูพื้นด้วย แต่พรมชุดนี้เขายังไม่ได้ปูไว้นะฮะจะอยู่ด้านหลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับแต่งเบาๆ คนที่ชอบอุปกรณ์ของแท้นะฮะ นี่เลยชุดพรมของเขาถือว่าดีทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบถาดเข้ารูปด้วยอ่ะก็จะมีพรมแบบนี้ อันนี้โอเค แล้วก็ได้ ครีบฉลาม shark fin นะครับ ตกแต่งสวยงามทำให้เราดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ไม่ได้มีสัญญาณวิทยุอยู่ในนั้นนะครับ สัญญาณวิทยุเขาถูกฝังไว้ในกระจกด้านหลังอยู่แล้วนะครับสำหรับสองแพ็กเกจนี้ถ้าลูกค้าต้องการซื้อคู่เลยก็สามารถทำได้นะครับ ราคาทั้งสองชุดนี้รวมกันก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะก็จะประหยัดเงินไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเลยนะฮะได้ทั้งอุปกรณ์ ด้านในแล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านนอกนะครับ รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเลยนะฮะ สำหรับท่านใดที่อยากแต่งเต็มเลยนะครับ ก็จะเป็น Ultimate Package นั่นเองนะครับ ก็คือระหว่างตัว Ignite บวกกับ Iconic Package นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้ทั้งสเกิร์ตรอบคันเลย แล้วก็อุปกรณ์ที่รีวิวไปด้านในนะได้ของแท้จากโรงงานเลยนะครับ ราคาก็ถ้าเราซื้อเป็น Ultimate Package เนี่ยก็จะ save เงินไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ Nissan Almera พัน Turbo ของเรานะฮะ ก็จริงๆแล้วอ่ะ ถ้า เรา มีงบจำกัดอยากได้รถสักคันหนึ่งไว้สำหรับใช้ในครอบครัวแล้วก็ใช้คนเดียวได้นั่งทั้งคันก็ถือว่านั่งสบายผมว่า Almera ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะถ้าเทียบกับ ค่ายอื่นที่เป็นใน segment เดียวกันนะ ตัวพันเทอร์โบหรือว่าจะเป็นตัว อีโคคาร์นะฮะคือแถวสองเขานั่งสบายนะฮะหลังก็ไม่ได้ชันมากที่สำคัญคือ headroom legroom เนี่ยเหลือๆเลยสบายๆนะครับแนะนำว่ารถคันนี้ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยราคา range ของเขาก็มีตั้งแต่ห้าแสนกว่าบาทยันตัวท็อปยังไม่ถึงเจ็ดแสนเนี่ยครับถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยที่สำคัญคือนิสสันใหม่เนี่ยปรับปรุงอุปกรณ์ให้มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะเทียบกับตัวเก่าแล้ว เพิ่มอุปกรณ์มาค่อนข้างเยอะมากคุณได้โลโก้ใหม่ได้ระบบความปลอดภัยที่แบบจัดเต็มนะฮะมีกล้องที่จะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วแล้วก็ได้ สตาร์ทผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยสั่งการผ่านแอปพลิเคชันดูข้อมูลแล้วก็ดู จี พี เอส ผ่านแอปพลิเคชันได้มีปุ่ม เอส โอ เอส มี Wireless Charger มาให้แล้วแล้วก็บุนุ่มเพิ่มเข้ามาตัวท็อปก็ยังได้หนังสังเคราะห์ด้วยนะฮะก็ถือว่า ค่อนข้างครบนะฮะอุปกรณ์ค่อนข้างครบมากๆเลยนะสำหรับท่านใดที่กำลังหารถคันแรกอยู่หรือว่าหารถ ที่แรงขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยไว้ใช้เพิ่มอีกสักคันหนึ่ง Almera อาจจะเป็นคำตอบคุณก็ได้นะครับลองมาทดลองขับลองมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแคมเปญกับฝ่ายขายได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณมากครับ